วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้สนามบินสุวรรณภูมินิดนึงนะฮะ ตัวสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยหลักๆ ในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้งานสนามบินนะก็จะมีอยู่แค่2อย่างด้วยกันก็คือว่า ไปส่งคนกับไปรับคน ก็อีกแบบนึงคือเอารถไปจอด นะ สามประเด็นนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันทีละประเด็นเนาะกรณีที่ไปส่งคนเนี่ย เราก็จะวิ่ง เราก็ยึดป้ายเรียกว่าผู้โดยสารขาออกนะ ที่ป้ายการเดินทางบนถนน โทเวสนามบินต่างๆมันจะระบุว่าไปอาคารผู้โดยสาร แล้วเราก็เลือกผู้โดยสารขาออกหรือว่า departure ซึ่งพอเราเลี้ยวเนี่ยมันจะวิ่งมาจากทางซ้ายตรงนี้ แล้วเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยเป็นประตูที่เราก็ไปไล่จอดได้ จริงๆมันก็จอดประตูไหนก็ได้ เพราะทุกอันมันก็เป็นโถงโล่งๆ แล้วก็เดินต่อเนื่องกันไปได้หมด แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะจอดประตู 1 2 3 4นะ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเหมือนการบินไทย เป็นหลักนะ แล้วก็ ยิ่งใน domestic ก็คือหมายถึงการสายการบินในประเทศด้วยก็จะยิ่งอยู่ฝั่งต้นๆ 1 2 3 เนาะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็น international ซึ่งง่ายๆคือถ้าคุณจะไปส่งคนเนี่ยคุณส่งประตูไหนก็ได้ จอดตรงไหนก็ได้ แล้วเขาก็เดินลงไปแล้วเอารถเข็นแล้วก็เข็นเข้าไปตาม เช็คอินตาม gate พวกนี้เนาะ ก็ลองสังเกตดูแล้วกันว่า gate ที่เขาอยากจะให้เดินทางไปมันคือ gate อะไร เช่น gate F เราก็อาจจะจอดแถวๆประตู 4 แล้วก็ไปที่ให้คนลงเขาจะเดินใกล้ๆไปที่ gate F เป็นต้นเนาะ อันนี้กรณีที่1นะเราไปส่งคน กรณีที่2ก็คือเราไปรับคน ไปรับคนเนี่ยแน่นอนว่าเราจำเป็นต้องจอดรถเพื่อไปยืนรอรับเขานะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ ต้องขับไปก็คือเป็นลักษณะ ขับไปที่บริเวณผู้โดยสารขาเข้า ถ้าจะวนรถเข้าไปรับนะ ก็คือวนรถเข้าไปตามป้ายที่เขียนว่าผู้โดยสารขาเข้า แต่ความเป็นจริงอีกแบบนึงคือเรารถไปจอดถูกไหมผมพูดกรณีเอารถไปจอดก่อน กรณีเราเอารถไปจอดเนี่ยเราไปจอดรถที่ลานจอดรถ1 2 หรือ 3 หรือ 4 ก็ได้ ซึ่งยึดป้ายเรียกว่าอาคารจอดรถ อาคารจอดรถจริงๆมันเป็นอาคารจอดรถในร่ม ซึ่งมันจะใกล้กับตัวสนามบินมากที่สุดกับมีลานจอดรถระยะยาว ซึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ได้อธิบายไว้เดี๋ยวจะแปะ ลิงก์คลิปไปให้เนาะ อันนั้นคือลานจอดรถระยะยาว ซึ่งลานจอดรถระยะยาวข้อดีอย่างนึงมันประหยัดลงไป 40% ถ้าลานจอดรถที่จอดใกล้ๆตรงนี้มันคือวันละ250 บาท 4 วันก็ 1,000 บาทเนาะ เหมาจ่าย ซึ่งถ้ามีทุนทรัพย์เพียงพอก็จอดตรงนี้ก็ได้ ถ้าอยากจะประหยัดหรือบางครั้งในเทศกาลมันฟรีเลยก็ไปจอดลานจอดรถระยะยาวโซน C นะ ทีนี้ มาดูแผนที่เนี้ยมันจะบอกว่า ถ้าเราเลี้ยวไปจอดรถก็เราเลือกป้ายอาคารจอดรถ มันจะมีอาคาร 1 2 อาคาร 3 อาคาร 4 สิ่งที่แนะนำอาจจะจอดอาคาร 2 และอาคาร 3 เพราะว่าอะไร เพราะว่า หน้าตาเป็นแบบนี้ ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ คือเวลาเราเลี้ยวรถมาเนี่ย เราเลี้ยวมาทางด้านซ้าย มันจะไปให้ขึ้นไปลานจอดรถชั้น 5 หรือชั้นล่างเนาะเราจะเลี้ยวมาชั้น 5 ก่อน ตรงนี้คืออาคาร 1 อาคาร 2 อาคาร 3 อาคาร 4 อาคาร 2 กับอาคาร 3 เนี่ยเห็นไหมมันจะมีท่อ เดินเชื่อมโยงกับตัวสนามบินชั้น 3 อันนี้คือสนามบินชั้น 3 เนาะ ซึ่งเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทั้งขาเข้าและก็ไม่ใช่ทั้งขาออก มันอยู่ตรงกลาง เพราะว่า ขาออกอยู่ชั้น 4 อย่างที่เล่าไปแล้ว ขาเข้าจริงๆอยู่ชั้น 2 หมายถึงว่าเครื่องบินบินมาแล้วเขาก็ส่งคนเนี่ยคนหยิบกระเป๋า จากสายพานกระเป๋าแล้วมันจะออกมาอยู่ที่ชั้น 2 เพราะฉะนั้นง่ายๆคือจำไม่ยากว่าถ้าเราคิด จะไปจอดรถมันคือเชื่อมโยงอยู่ที่ชั้น 3 นะ โดยที่ชั้น 3 เนี่ย มันจะเชื่อมกับลานจอดรถชั้น 5 มันต้องแยกกันนะ ระหว่างตัวอาคารสนามบินกับจำนวนชั้นของอาคารจอดรถ อาคารจอดรถมันมี 5 ชั้น โดยอาคารจอดรถชั้น 5 เชื่อมโยงกับชั้น 3 ของตัวอาคารสนามบิน นะ อันนี้คือชั้น 3 นะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าคุณอยู่การบินไทยอยู่อะไรก็จะจอดรถอาคารจอดรถ 2 ซึ่ง ถ้าคุณเลี้ยวขึ้นทางชั้น 5 แนะนำให้ลงไปชั้น 4 3 2 เนี่ยมันจะมีที่จอดอยู่แล้ว หรือคุณขี้เกียจวนหาเลยเนี่ยผมแนะนำไปจอดอาคารจอดรถ 3 แล้วก็วิ่งลงไปชั้น 2 อย่างเงี้ยมันจะมีที่จอดค่อนข้างโล่งต่อให้เป็นเทศกาลก็โล่งอยู่ดีนะช่วงนี้ ก็มันก็มีทางเดินท่อไปเรื่อยๆ ไปโผล่ชั้น 3 แล้วทีนี้คุณจะไปรับคน ขาเข้าคุณก็เดินลงบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 2 หรือคุณจะไปส่งคนขาออก คุณก็เดินบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น 4 เท่านั้นเองนะ ข้อความซับซ้อนก็มีอยู่เท่านั้น ทีนี้ สมมุติว่า <coughs> คุณไปเจอคนแล้ว มันจะมีอยู่2อย่างนะ คุณพาเขาเดินมาที่ลานจอดรถเลย ก็เป็นวิธีหนึ่ง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ คุณเดินกลับมา ที่ลานจอดรถ แล้วคุณก็วนรถกลับเข้าไปรับ ลักษณะการกลับเข้าไปรับอ่ะ จริงๆมันมีอยู่2แบบ ก็คือ บอก <coughs> คนคนนั้นว่าคุณเดิน กลับขึ้นไปชั้น4ก็ได้ นะ คุณเดินกลับขึ้นไปชั้น4เนี่ย แล้วคุณก็ บอกว่าคุณอาจจะไปรอกันที่ประตู8อย่างนี้นะ แล้วก็ คนที่เอารถไปรับก็วนกลับไปชั้น4คือผู้โดยสารขาออก มันจะโกงๆนิดนึงนะ คือจริงๆเนี่ย เวลาขาเข้ามามันควรจะไปโผล่ที่ชั้น2ถูกไหม แต่คุณโกงคนอื่นไง คุณบอก ก็ขาเข้าอยู่ชั้น2กดลิฟต์เอากระเป๋าขึ้นไปชั้น4 นะแล้วก็ไปรอไอ้ตรงที่ปกติมีแต่คนออกไม่มีคนเข้า มีแต่คนส่งสนามบินไม่มีคนมารับเนาะ คุณก็มารับก็ได้อันนี้คือวิธีแฮกระบบนิดนึงนะ กับอีกวิธีตรงไปตรงมาก็คือ ก็บอกให้ไปรอที่ชั้น2แล้วออกมาใช่ไหมซึ่งมันจะมีสองชั้นน่ะ คุณก็วิ่งเข้าไปชั้น เลนที่เขาอนุญาตให้คุณวิ่งได้มันจะมีบังคับอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ดูที่ประตูว่าคุณนัดเจอกันอยู่ที่ประตูอะไรก็แล้วก็ไปรับที่เข้าไปที่ประตูนั้น แล้วก็ออกจบกันมารับนะกลไกก็มีอยู่ประมาณนี้ค่อนข้างจะ มีหลายทางเลือกแล้วก็มีวิธีการแฮ็กนิดนิดหน่อยๆแล้วก็คุณต้องรู้ว่า ชั้นอาคารกับชั้นที่จอดรถไม่เหมือนกัน ชั้นที่จอดรถเชื่อมโยงจากลานจอดรถชั้น5ไปยังอาคารสนามบินชั้น3แนะนำ ให้จอด parking อาคาร2และอาคาร3เพราะมันมีท่อตรงๆง่ายๆ ซึ่งท่อนี้อยู่ที่ชั้น5นะกดลิฟต์ เอานะ